สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อปีที่สาม พี่น้องที่รักครับปีนี้สองพันยี่สิบสี่เนี่ยเราเป็นปีแห่งการเป็นพยาน ตอนนี้เราอยู่ในหัวข้อที่สำคัญที่สุดในชีวิตคริสเตียนเพื่อจะเกิดผลนั่นก็คือการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ โอเคซึ่งเรารู้ว่าการเต็มล้นพระวิญญาณนั้นจะไหลออกมาจากคนที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณครับแม่น้ำแห่งชีวิตจะไหลออกมาจากคนที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณวันนี้เราจะศึกษากันต่อในเอเสเคียลบทที่สี่สิบเจ็ดข้อสิบถึงข้อสิบสอง ก่อนหน้าที่เราจะดำดิ่งไปที่พระคำให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานด้วยกัน คุณพ่อครับเราขอตั้งพ่อไว้ตรงหน้าขอพ่อพูดและทำพันธกิจกับเราด้วยพระคำขอทรงสอนเราด้วยพระคำเวลานี้เราเป่าประกาศว่าไม่ว่าก็ใครก็ตามเข้ามามีความจำเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ถ้าสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ถูกกระทำให้สำเร็จแล้วโดยพระราชกิจของพระเยซูในการทรงไถ่เราขอพระวิญญาณเคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระปลดปล่อยสิ่งที่เป็นพระคุณปลดปล่อยสิ่งที่เป็นพระพรที่เป็นของเราอยู่แล้วในฝ่ายวิญญาณออกมา แล้วเป่าประกาศว่าเนื่องจากเราฟังพระคำของพระเจ้าในวันนี้และตั้งใจที่จะกระทำตามน้ำกระทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าเราจะไม่เหมือนเดิมเรากำลังก้าวไปข้างหน้าและก้าวขึ้นสูง ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระท่ามกลางเรานำสิ่งใดๆก็ตามที่พระองค์ปรารถนาที่พระเยซูได้ทรงกระทำให้สำเร็จให้สำเร็จในชีวิตของเราเราขอปลดปล่อยด้วยความเชื่อขอบคุณครับในนามพระเยซูอาเมนเอาล่ะพี่น้องที่รักให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันเลยโอเค เหมือนเดิมให้เรามาดูที่ข้อสรุปก่อน ข้อสรุปก็คือว่าเราที่เป็นคริสเตียนนั้นโอเคเราได้รับการเจิมแล้วทันทีที่เราเชื่อการเจิมนั้นเข้ามายืนยันตำแหน่งของเราก็คือการเป็นลูกของพระเจ้าเราได้รับการเจิมด้วยของแท้ก็คือพระวิญญาณและได้รับอย่างไม่จำกัดแล้วการเจิมของเราคือพระวิญญาณนั้นไม่ใช่มากขึ้นหรือน้อยลงแต่เป็นการเจิมที่ดำรงอยู่ โอเคฉะนั้นสิ่งที่คริสเตียนจริงๆต้องการไม่ใช่การเจิมอย่างที่เราร้องเพลงหรืออะไรที่เราพูดพร่ำเพรื่อนั้นไม่ถูก เพราะว่าเราได้รับแล้วและการเจิมดำรงอยู่แต่สิ่งที่คริสเตียนจริงๆจำเป็นและต้องการคือการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์การเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์คือการเต็มล้นด้วยพระเจ้าคือการเต็มล้นด้วยฤทธิ์เดชคือการเต็มล้นด้วยความสามารถเหนือธรรมชาติซึ่งสิ่งนี้ในพันธสัญญาใหม่ไม่ใช่หน้าที่ของพระเจ้าแต่เป็นหน้าที่ของเราข้อพิสูจน์เอเฟซัสบทที่ห้าข้อสิบแปดที่บอกว่าจงเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ ข้อพิสูจน์สองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อหกที่เปาโลบอกกับทิโมธีว่าอันของประทานที่ท่านได้รับโดยข้าพเจ้าเอามือวางบนท่านนั้นซึ่งจริงๆไม่ใช่ของประทานฝ่ายวิญญาณอะไรเลยแต่ก็คือพระแต่คือคือพระวิญญาณครับจงทำให้รุ่งเรืองขึ้นพระคัมภีร์สองข้อนี้เป็นสิ่งที่ชี้ว่าเราเป็นคนที่ทำให้อ่าเราเต็มล้นด้วยพระวิญญาณการทำให้พระวิญญาณรุ่งเรืองขึ้นก็คือการทำให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณปกติแล้วเวลาที่เราเชื่อพระเจ้านะพระวิญญาณจะเข้ามาอยู่ในวิญญาณของเราแต่คำว่าเต็มล้นด้วยพระวิญญาณหรือทำให้พระวิญญาณรุ่งเรืองก็คือทำให้พระวิญญาณเต็มล้นไม่เพียงแต่อยู่ในวิญญาณแต่อยู่ในร่างกายจิตใจแล้วก็ไหลออกมา พี่น้องที่รักแบบอย่างของคนที่เป็นลู่รั่วหรือคนที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณก็เช่นพระเยซูคริสต์ เมื่อพงไปมีคนแตะพระองค์พงไม่ได้ตั้งใจพงไม่รู้ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นคนแตะแต่ผู้หญิงคนนั้นหายโรคทันทีทันใดนั้นหลังจากนั้นแฟชั่นมาขอแตะชายฉลองพระองค์แล้วก็หายโรคทุกคนผีก็ถูกขับออกอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเปโตรภายหลังจากการกลัวไก่ แต่เมื่อพระวิญญาณลงมาในวันเพนเทคอสต์เมื่อท่านเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เงาของท่านคนที่เข้ามาในระยะเงาของท่านหายโรคหมดผีถูกขับออกหมด เปาโลยิ่งล้ำกว่านั้นก็คือไม่จำเป็นต้องไปเองคนเอาเสื้อผ้าเอาผ้ากันเปื้อนของท่านไปคนที่มีผีหรือมีวิญญาณชั่วก็ถูกขับหายโรคหมดนั่นคือลักษณะของการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณก็คือการที่เต็มล้นด้วยพระเจ้าฉะนั้นพี่น้องที่รักให้เรารู้เรื่องนี้ สิ่งที่คริสเตียนจำเป็นและต้องการเพียงอย่างเดียวซึ่งคริสตจักรยุคแรกก็เป็นอย่างนั้นก็คือประสบการณ์ของการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณแล้วการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณไม่ใช่หน้าที่ของพระเจ้าแต่เป็นหน้าที่ของเราโอเควิธีง่ายที่สุดพูดภาษาแปลกครับเมื่อเราพูดภาษาแปลกเราจะเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเพราะวิญญาณจะ ออกมาโดนปั๊มออกมาจากวิญญาณของเรามาที่ร่างกายและจิตใจแล้วไปที่ไหนพระวิญญาณอยู่ที่ไหนก็มีเสรีภาพที่นั่นเอาละให้เรามาดูสิ่งที่เกี่ยวข้องกับ ข้อพระคัมภีร์ของเราในวันนี้ให้เราไปดูข้างบนก่อนนี่คือหัวข้อย่อยก็คือน้ำแม่น้ำแห่งชีวิต แม่น้ำแห่งชีวิตเนี่ยก็คือพระวิญญาณครับไหลออกมาจากผู้ที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ โอเคแม่น้ำแห่งชีวิต ไหลออกมาจากผู้ที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ สืบเนื่องจากสิ่งที่เราเรียนกันก็คือในฮีบรูบทที่หกข้อสี่ถึงข้อห้า ถึงแม้พระคัมภีร์จะพูดถึงผู้ที่หลงหายแต่บอกว่าผู้ที่หลงหายนั้นคือ ผู้ที่ได้ชิมฤทธิ์อำนาจแห่งยุคที่จะมาถึงพี่น้องเข้าใจยังคริสเตียนเนี่ยเป็นคนที่ได้ชิมฤทธิ์อำนาจแห่งยุคที่จะมาถึงฟังนะครับถามว่าชิมแปลว่าอะไรชิมมันก็คือการกินแหละของเหมือนเหมือนกับที่กินจริงเพียงแต่ว่ากินในปริมาณที่ไม่มากแค่ลองดู พี่น้องเข้าใจไหมครับเช่นเดียวกันสิ่งที่เกิดขึ้นกับคริสเตียนน่ะเราได้ชิมฤทธิ์อำนาจจริงๆครับ อาจจะปริมาณไม่มากเหมือนตอนนั้นแต่เหมือนกันทุกอย่าง เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้โอเคคริสเตียนคือคนที่ชิมชิมฤทธิ์อำนาจของยุคที่จะมาถึงยุคอำนาจฤทธิ์อำนาจยุคที่มาถึงคืออนาคตครับพูดง่ายๆคือคริสเตียนเนี่ยเป็นคนที่ยืมฤทธิ์อำนาจในอนาคตมาใช้ พี่น้องที่รักถ้าเรามีโอกาสดูเนี่ยเราจะรู้ว่าสิ่งที่กล่าวถึงในตอนนี้ก็คือแม่น้ำที่ไหลออกมาจากพระวิหารนั้นเป็นเรื่องเดียวกันกับสิ่งที่กล่าวถึงในวิวรณ์ก็คือน้ำไหลออกมาจากพระวิหารฉะนั้นพี่น้องเห็นยัง สิ่งที่เอเสเคียลพูดถึงนั้นเป็นสิ่งที่พยากรณ์ถึงเรา และสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในวิวรณ์ในอนาคตฉะนั้นเรานี่แหละครับเป็น ผู้ที่ชิมฤทธิ์อำนาจแห่งยุคที่จะมาถึง พูดง่ายๆคือฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าเนี่ยเราได้ชิมและจริงๆแล้วไหลออกจากเราดูต่อไป ในเอเสเคียลบทที่สี่สิบเจ็ดซึ่งเราได้อ่านมาตั้งแต่ข้อที่หนึ่งไล่มาเรื่อยๆเกี่ยวกับน้ำที่ไหลออกมาจาก พระวิหารโอเคพระวิหารไหลไปทางหันหน้าไปทางทิศตะวันออกน้ำก็ไหลออกไปแล้วพระคัมภีร์บันทึกชัดเจนว่าทุกๆห้าร้อยเมตร ครึ่งกิโลเมตรโอเคหลังจากลุยไปที่น้ำน้ำลึกขึ้นเรื่อยๆจากครึ่งกิโลเมตรแรกตะตุ่มครึ่งครึ่งกิโลเมตรต่อมาน้ำไปถึงที่หัวเข่าครึ่งกิโลเมตรต่อมาน้ำอยู่ที่เอวครึ่งกิโลเมตรต่อมาก็คือท่วม ลุยไม่ได้แล้วก็คือต้องว่ายไปก็คือพูดง่ายๆคือน้ำที่ไหลออกมาจากพระวิหารนั้นไม่ได้น้อยลงแต่มากขึ้นพี่น้องเข้าใจไหมครับว่าถ้าน้ำมันไหลออกมามันน้อยลงยิ่งไปไกลน้ำมันยิ่งน้อยจริงไหมครับแต่ยิ่งไปไกลน้ำยิ่งมากแปลว่าน้ำไหลออกมาไม่หยุดไหลออกมาเรื่อยๆแล้วไหลออกมานานและนั่นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราพี่น้องที่รักเราได้รับพระวิญญาณอย่างไม่จำกัดทีตัสบทที่สามข้อหกเหมือนพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำคือเพื่อที่จะมีแม่น้ำไหลออกมาจากตัวเราเราเนี่ยเราเป็นพระวิหารของพระเจ้าเราเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือเราจะต้องเป็นคนที่รับผิดชอบวิธีง่ายที่สุดพูดภาษาแปลกพูดเรื่อยๆพูดตลอดจนน้ำที่ไหลออกมาจากเราคือพระวิญญาณไหลออกมาอย่างไม่หยุดและยิ่งไปไกลก็ยิ่งลึกขึ้นไม่ใช่น้อยลงนั่นคือสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้าเพราะว่าเราทุกคนได้รับพระวิญญาณอย่างไม่จำกัดพี่น้องเห็นยังแรกๆเราอาจจะได้รับเป็นแค่น้ำพุอยู่ในวิญญาณแต่ถ้าเราใช้ถูกเราปั่นออกมาถูกจะออกมาเป็นแม่น้ำและจริงๆแล้วในยอห์นบทที่เจ็ด อย่างที่ผมบอกที่พระเยซูบอกว่า ผู้ที่เชื่อในพระองค์ตามที่มีคำเขียนไว้แล้วว่าแม่น้ำตรงนั้นมี S นะครับเป็นพหูพจน์แม่น้ำที่มีน้ำธำรงชีวิตหรือแม่น้ำแห่งชีวิตไหลออกมาจากภายในผู้นั้นพระเยซูพูดชัดเจนมากแม่น้ำแห่งชีวิตไม่ได้ไหลออกมาจากพระเยซูคริสต์แต่ไหลออกมาจากพระองค์เพราะพระองค์อยู่ในเราพี่น้องเข้าใจไหมครับจำเป็นต้องรู้เรื่องนี้หนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อสิบเจ็ดบอกว่าเราเป็นวิญญาณเดียวกันกับพระเยซูคริสต์พี่น้องที่รักสิ่งที่ผมจำเป็นต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือเราเองนี่แหละเป็นคนทำให้แม่น้ำแห่งชีวิตไหลมาเราเองนี่แหละเพราะว่าเราเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์และเรานี่แหละเป็นคนชิมฤทธิ์อำนาจแห่งยุคที่จะมาถึงเราปลดปล่อยฤทธิ์อำนาจแห่งยุคที่จะมาถึงแต่ ฟังนะครับจริงๆพระเยซูต้องการให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับทุกคนแต่จริงๆมันไม่ได้เป็นกับคริสเตียนทุกคนเพราะไม่ใช่คริสเตียนทุกคนที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ จริงๆแล้วยอห์นบทที่สิบสี่ข้อสิบสองพระเยซูพูดชัดเลยบอกว่าผู้ที่เชื่อเห็นปะคือเราทุกคนผู้ที่เชื่อในพระองค์จะทำกิจเหมือนและกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าก็คือเราจะทำหมายสำคัญเหมือนและหมายสำคัญที่ยิ่งใหญ่กว่าคือเราจะเรียกคนตายฟื้นครับเราจะใช้อาหารนิดเดียวเลี้ยงคนจำนวนมากเราจะเดินบนน้ำเราจะทำให้คนตายเป็นขึ้นเราจะทำให้คนที่ตายแล้วคนที่เป็นโรคเรื้อนหายนั่นครับเพราะว่าพระเยซูบอกยอห์นบทที่สิบสี่ข้อสิบสองแต่ฟังนะครับสิ่งที่พระเจ้าพูดเป็นจริงเฉพาะกับคนที่เชื่อในยอห์นบทที่สิบสี่ข้อสิบสองท้ายข้อพูดชัดเจนเลยว่าสาเหตุที่ผู้ที่เชื่อในพระองค์จะทำกิจเหมือนและกิจที่ยิ่งใหญ่กว่า เพราะว่าพระองค์จะไปถึงพระบิดาครับตอนนี้พระองค์ไปถึงพระบิดาแล้วพระองค์ไปถึงพระบิดาทำไมเทพระวิญญาณลงมาพระเยซูทำกิจต่างๆในโลกนี้เพราะพระวิญญาณครับกิจการบทที่สิบข้อสามสิบแปดบอกเรื่องนี้พี่น้องไปดูว่าพระเยซูนั้นเสด็จไปกระทำคุณประโยชน์ โอเครักษาทุกคนที่ถูกมารเบียดเบียนด้วยคุณสมบัติก็คือพระองค์ได้รับการเจิมด้วยพระวิญญาณนั่นหมายถึงฤทธิ์เดชและพระเจ้าสถิตอยู่กับพระองค์ซึ่งประโยคนี้หมายถึงเต็มล้นด้วยพระวิญญาณครับเอาล่ะพี่น้องที่รักมาดูต่อไปดูนะดูดูในเอเสเคียลบทที่สี่สิบเจ็ดข้อสิบ สิบเอ็ดดูต่อไปบอกว่า ข้อสิบชาวประมงก็ยืนอยู่ที่ข้างทะเลจากเอนเกดีถึงเอนเอกลาอิม จะเป็นที่สำหรับตากอวนพี่น้องที่รักเอ็นเกดีกับเอ็นเอก ลาอิมเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ติดกับทะเลตาย พี่น้องนึกภาพครับปกติทะเลตายเนี่ยมันคือชื่อตามนั้นเลยครับมันคือทะเลตายเพราะว่ามันมีแต่เกลือ มันไม่มีสิ่งมีชีวิตมันอยู่ไม่ได้เพราะมันเค็มเกิน แต่พี่น้องเห็นไหมครับว่าเนื่องจากน้ำแห่งชีวิตที่ไหลมาจากพระวิหารเนี่ยพระคัมภีร์บอกว่าชาวประมงยืนอยู่ที่ข้างทะเล ไอ้นั่นแหละริมทะเลตายพี่น้องเห็นยังแปลว่าอะไรครับมีชีวิตครับแปลว่าเมื่อน้ำนี้ไหลไปต่อให้เป็นทะเลตายก็จะไม่ใช่ทะเลตายมันจะเป็นสิ่งมีสิ่งมีชีวิตดูเด็กมีชีวิตถึงขนาดพี่น้องเข้าใจไหมว่าถ้าพี่น้องเป็นชาวประมงพี่น้องจะไปอ่าจะไปทำประมงอยู่แถบที่ไม่มีไม่มีปลาไหมไม่ในตอนนี้เนี่ยต่อให้เป็นทะเลตายเนื่องจากแม่น้ำแห่งชีวิตไหลไปจากพระวิหารสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือชาวประมงยืนอยู่ที่ข้างทะเลโอเคจากเมืองที่อยู่เนี่ยข้างทะเลตายแล้วบอกว่าเป็นที่สำหรับตากอวนเห็นยังก็คือ ก็คือเป็นเมืองของชาวประมงอ่ะแล้วบอกว่าปลาในที่นั้นมีหลายชนิดเหมือนปลาในทะเลใหญ่เห็นยังเออก็คือปลาที่อยู่ในทะเลตายซึ่งปกติแล้วไม่มีในตอนนั้นมีครับแล้วเหมือนที่อยู่ในทะเลใหญ่ พี่น้องเห็นยังความหมายก็คือว่าเมื่อแม่น้ำแห่งชีวิตไหลไปมันกลายเป็นมีชีวิตกลายเป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์ครับแม้กระทั่งมีปลาเหมือนปลาใหญ่จากที่ที่ไม่เคยมีปลาเพราะว่าทะเลตายไม่มีชีวิตกลายเป็นที่ที่มีปลานั่นคือฤทธานุภาพของน้ำที่ไหลออกมาจากพระวิหารนั่นคือฤทธานุภาพของพระวิญญาณไปที่ไหนก็มีชีวิตความตายถูกทำลายดูต่อไปข้อสิบเอ็ด แต่ส่วนที่เป็นบึงและหนองน้ำจะไม่จืดต้องทิ้งไว้ให้เป็นเกลืออ่ะคำว่าเป็นดึงเป็นบึงเป็นหนองแปลว่าอะไรก็คือที่ที่แม่น้ำแห่งชีวิตมันไหลไปไม่ถึงมันกลายเป็นบึงเป็นหนองคือน้ำขังแต่น้ำแห่งชีวิตไหลไปไม่ถึงเห็นยังน้ำแห่งชีวิตที่ไหลมาจากพระวิหารไปไม่ถึงตรงนั้นเนี่ยบอกว่าน้ำจะไม่จืดคนนี้น่าสนใจมากคำว่าจะไม่จืดเนี่ยในต้นฉบับฮีบรูเนี่ยก็คือคำว่าลาฟาก็คือแปลว่ารักษาเออก็คือพูดง่ายๆคือไอ้น้ำไอ้ที่ที่แม่น้ำแห่งชีวิตไหลไปไม่ถึงก็ไม่มีการรักษาไง ก็มีแต่ความตายไงมีแต่เกลือต้องทิ้งไว้ให้เป็นเกลือฉะนั้นพี่น้องเห็นยังสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้ำแห่งชีวิตที่ไหลมาจากพระวิหารนั้นให้ชีวิตจริงๆแม้กระทั่งที่ที่เค็มมากๆอย่างทะเลเกลือก็กลายเป็นที่ที่มีชีวิตชาวประมงไปอยู่ที่นั่นได้เลยมีปลาจำนวนมากหลายชนิดเห็นนะแล้วก็เหมือนปลาที่อยู่ในทะเล แต่ส่วนที่ที่น้ำแห่งชีวิตนี้ไหลไปไม่ถึงกลายเป็นบึงและหนองอ่าซึ่งแปลว่าไม่มีการรักษาจากแม่น้ำแห่งชีวิตเนี่ยต้องทิ้งให้เป็นเกลือก็คือไม่มีชีวิตครับโอเคต่อไปข้อสิบสอง ตามฝั่งตามสองฝั่งของแม่น้ำแม่น้ำอะไรแม่น้ำแห่งชีวิตที่ไหลมาจากพระวิหารที่ผมบอกห้าร้อยเมตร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 น่ะนะไหลไปเรื่อยๆบอกว่าจะมีต้นไม้ทุกชนิดอ่าต้นไม้ทุกชนิดที่ใช้เป็นอาหารปลูกไว้อ่าใบของมันจะไม่เหี่ยวแห้งและผลของมันจะไม่วาย แต่จะเกิดผลใหม่ทุกๆเดือนอ่ะเพราะน้ำสำหรับต้นไม้นั้นไหลจากสถานนมัสการผลไม้นั้นใช้เป็นอาหารและใบก็ใช้รักษาโรคพี่น้องเห็นยังสิ่งที่เกิดขึ้นคือตามฝั่งสองฝั่งแม่น้ำที่ไหลมาจากแม่น้ำแห่งชีวิตที่ไหลมาจากพระวิหารนะครับพระคัมภีร์บอกว่ามีต้นไม้ทุกชนิดที่ใช้เป็นอาหารปลูกไว้แสดงว่าอะไรแสดงว่าสิ่งที่ไหลออกไปจากน้ำแห่งชีวิตนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ครับมีอาหารเห็นยังแล้วบอกว่าพี่น้องเห็นยังว่าเหมือนกับที่กล่าวถึงสดุดีอ่ะบทที่หนึ่งก็คือต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำตรงนี้บอกว่าใบของมันไม่เหี่ยวผลของมันไม่วายเห็นยัง แล้วบอกว่าแต่จะเกิดผลใหม่ทุกๆเดือนและที่สำคัญคือใบของมันที่ไม่เหี่ยวเนี่ยมีไว้สำหรับทำอะไร รักษาโรคพี่น้องยัง ก็คือดูเหมือนกับว่าน้ำที่ไหลออกมาจากพระวิหารเนี่ยมีฤทธิ์ในการรักษาโรคไหลไปที่ไหนก็มีชีวิตไหลไปที่ไหนก็คือมีการรักษาถ้าที่ไหนไม่ไหลไปไม่มีการรักษามีชีวิตแล้วก็เห็นยังมีผลให้ให้แม้กระทั่งใบของต้นไม้เนี่ยโอเคที่สัมผัสแตะต้องกับแม่น้ำเนี่ยก็มีผลในการรักษาโรคครับเห็นยังแล้วบอกด้วยว่ามันจะมีความอุดมสมบูรณ์มากถึงขนาดที่ว่าใบก็ไม่เหี่ยวผลก็ไม่ผลก็ไม่วายแล้วใบเนี่ยก็คือรักษาโรคแล้วบอกว่าผลออกมาใหม่ทุกเดือน ดูนะครับแล้วผลนั้นใช้ใช้เป็นอะไรใช้เป็นอาหารฉะนั้นพี่น้องยัง สิ่งที่บรรยายสิ่งที่เกิดขึ้น แม่น้ำแห่งชีวิตที่ไหลออกมาจากพระวิหารนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือให้ชีวิตสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเนื่องจากการให้ชีวิตนั้นทำให้เกิดการอุดมสมบูรณ์โอเคทำให้เกิดการรักษาโรคครับพี่น้องที่รักดูเด็พระคัมภีร์บันทึกชัดเจนข้อสิบสองบอกว่าเพราะน้ำสำหรับต้นไม้นั้นก็คือน้ำที่ไหลออกมาน้ำแห่งชีวิตน่ะไหลมาจากสถานนมัสการพี่น้องเห็นยัง นี่คือภาพที่บรรยายถึงเราปัจจุบันนี้เราเป็นพระวิหารของพระเจ้าโอเคน้ำแห่งชีวิตไหลออกมาจากเราไหลไปยิ่งไหลยิ่งมากเราได้รับพระวิญญาณอย่างไม่จำกัดที่สำคัญก็คือผลจากการที่พระวิญญาณไหลจากเราจะนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์จะนำมาซึ่งการให้ชีวิต โอเคแล้วก็นำมาซึ่งการรักษาโรคใครก็ตามที่มาแตะต้องสัมผัสกับเราจะได้รับพระพรเต็มล้นไปด้วยสิ่งดีส่วนใครก็ตามไม่ได้แตะต้องสัมผัสกับเราเช่นบึงและหนองเหล่านั้น ก็เต็มไปด้วยความตายส่วนใครที่มาแตะต้องกับเราก็เต็มไปด้วยชีวิตให้ผมได้ยินเราพูดว่าพี่น้องที่รักครับภาพสิ่งนี้เป็นภาพถึงสิ่งที่เล็งถึงเราพระเจ้าต้องการให้เป็นจริงกับเราแต่เป็นสิ่งที่น่าเสียดายว่ามันไม่เป็นจริงกับคริสเตียนทุกคน มันเป็นจริงเฉพาะกับคริสเตียนที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ คริสเตียนทุกคนมีพระวิญญาณก็จริงแต่ว่าพระวิญญาณอยู่ในวิญญาณของเขาแต่เมื่อเขาเต็มล้นด้วยพระวิญญาณพระวิญญาณจะไม่เพียงแต่อยู่ในวิญญาณของเขาแต่ไหลออกมาร่างกายจิตใจแล้วไหลออกไปข้างนอกเนื่องจากเป็นพระวิญญาณที่ให้ชีวิตเป็นพระวิญญาณแห่งชีวิต เห็นป่ะโรมบทที่แปดบอกกฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตเนื่องจากเป็นแม่น้ำแห่งชีวิตเนี่ยไหลไปที่ไหนก็มีชีวิตครับไหลไปที่ไหนก็มีความอุดมสมบูรณ์ไหลไปที่ไหนก็มีการรักษาโรคฉะนั้นพี่น้องที่รักนี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เป็นกับเรา ฉะนั้นจงทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จงรู้ไว้ว่าแม่น้ำแห่งชีวิตคือพระวิญญาณนั้นไหลออกมาจากเราไม่ได้ไหลออกมาจากพระเยซูคริสต์พระเยซูกลับสวรรค์ไปแล้วปัจจุบันนี้ผมอยู่กับเราในโดยในวิญญาณโดยพระวิญญาณแล้วเราเป็นตัวแทนเป็นส่วนขยายของพระเยซูคริสต์เราต้องทำให้ทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณครับเมื่อเราทำให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะปลดปล่อยฤทธานุภาพแห่งยุคใหม่ฤทธานุภาพในอนาคตจะถูกปล่อยออกไปจากเราโอเคเพราะว่าเรานี่แหละเป็นที่ที่พระวิหารของพระเจ้าอยู่พระเจ้าสถิตอยู่กับเราเมื่อเราเต็มล้นด้วยพระวิญญาณพระวิญญาณถูกปล่อยไปที่ไหนก็ตามที่พระวิญญาณไปที่นั่นมีเสรีภาพมีการรักษาโรคมีความมั่งคั่งมีความเจริญรุ่งเรืองและความตายถูกทำลายให้ผมได้ยินเราพูดว่าฉะนั้นจงทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จงพูดภาษาแปลกและพูดเรื่อยๆและจงพูดจนในที่สุดรู้ว่าน้ำที่ไหลไปจากคุณคือพระวิญญาณที่ไหลไปจากคุณนั้นจะต้องไม่น้อยลงแต่มากขึ้นเรื่อยๆให้พระวิญญาณไหลไปจากคุณตลอดเวลาในนามพระเยซูคริสต์ น้องที่ทำให้เราดูมุมซ้ายล่างที่เขียนว่า Love Thailand หนึ่งหนึ่ง แปลตามตัวครับรักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งแต่ว่า ภายในพี่น้องเห็นไหมเครื่องหมายคำว่ารักนะเหมือนเลขสี่ภายในสี่ปีก็คือสองพันยี่สิบแปดโอเคเราตั้งใจจะมีนิมิต Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่งหรือรักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็คือ ภายในปีสองพันยี่สิบแปดเกินสี่ปีความสำคัญจะครบสองร้อยปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทยนิมิต หนึ่งหนึ่งหนึ่งก็คือการที่จะมีเลขหนึ่งสามตัวหนึ่งแรก มีคริสเตียนหนึ่งล้านคนตอนนี้มีห้าหกแสนให้เราทวีคูณหนึ่งที่สอง มีศิษยาภิบาลผู้รับใช้หนึ่งหมื่นคนเพื่อจะดูแล หนึ่งที่สามมีคริสตจักรหนึ่งหมื่นแห่งพี่น้องเห็นยังสรุปง่ายๆก็คือ ศิษยาภิบาลผู้รับใช้หนึ่งคนดูแลหนึ่งคริสตจักรมีสมาชิกประมาณหนึ่งร้อยคนรวมกันเป็นหนึ่งล้าน คณิตศาสตร์ธรรมดาเป็นจริงได้แน่นอนแต่สิ่งที่เราจะเป็นต้องทำคือเราต้องกลับใจใหม่เราจะต้องเลิกเห็นแก่ตัวเลิกดำเนินชีวิตอยู่เพื่อตัวเองแต่ดำเนินชีวิตอยู่เพื่อเป็นพยานถึงข่าวประเสริฐแล้วต้องเป็นพยานถึงข่าวประเสริฐด้วยเนื้อหาที่ถูกต้องก็คือพระคุณของพระเจ้าถูกทำให้สำเร็จแล้วโดยพระเยซูสิ่งเดียวที่มนุษย์ต้องทำคือมารับเอาด้วยความเชื่อไม่ใช่เราเชื่อพระเจ้าให้พระเจ้าให้แล้วแล้วเรามารับเอาโดยความเชื่อแล้วจะต้องเป็นพยานถึงข่าวประเสริฐด้วยวิธีการที่ถูกต้องคือไม่เพียงแต่พูดแต่เราจำเป็นที่จะต้องทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์ รูปแบบนี้เหมือนกันพันธสัญญาเดิมเหมือนกันพระเยซูเหมือนกันเปโตรเปาโลเหมือนกันพระเจ้ารู้อยู่แล้วว่าเมื่อส่งเราไปพูดหลายคนจะไม่เชื่อฉะนั้นจะต้องมีการทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์เพื่อยืนยันว่าถ้อยคำที่เราพูดมาจากพระเจ้าเราถูกพระเจ้าส่งมาและนี่เป็นสาเหตุที่เราจะต้องทุ่มเทเวลาส่วนหนึ่งเข้ามาถึงการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำให้เราประกาศข่าวประเสริฐพร้อมกับหมายสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งการรักษาโรคและการขับผีพี่น้องที่รักจงทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จงเป็นพระวิหารที่ปล่อยน้ำแห่งชีวิตออกมาไหลไปที่ไหนในนามพระเยซูคริสต์มีชีวิตมีความอุดมสมบูรณ์ความตายถูกทำลายมีการรักษาโรคให้ผมได้ยินเราพูดว่าโอเคเอาล่ะพี่น้องที่รักอีกเรื่องหนึ่งคือ อ่าพี่น้องเห็นแฮชแท็กคำว่าหนึ่งล้านความดีไหมครับเออให้เราทำความดีเสร็จ ถ่ายภาพอัพขึ้น Facebook Instagram ใส่แฮชแท็กคำว่าหนึ่งล้านความดีภายในสิ้นเดือนนี้ซึ่งมีเวลาประมาณยี่สิบวัน โอ้ไม่ใช่ยี่สิบวันแฮะมีเวลาประมาณแปดวันให้เราร่วมกันทำ ทำดีถ่ายภาพอัพขึ้น Facebook Instagram ใส่แฮชแท็กคริสเตียนห้าหกแสนคนถ้าเราร่วมมือกันทำแค่สองวันก็สำเร็จให้ผมดีเราพูดว่าเอาล่ะพี่น้องที่รักให้เรามาทำสิ่งหนึ่งซึ่งสำคัญมากก็คือมหาสนิทมหาสนิทแปลว่าสนิทมากถ้ากายของพระเยซูแตกหักเพื่อเราหายดีโอเคนี่เป็นสิ่งที่เปโตรพูดว่าด้วยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระเยซูท่านทั้งหลายจึงได้รับการรักษาหายไม่ใช่จะพระเจ้าไม่ใช่จะรักษาเราพระองค์รักษาเราไปแล้วโอเคโดยการที่พระเยซู ถูกเฆี่ยนเช่นเดียวกันกับที่พระเจ้าจัดการกับบาปทั้งหมดของมนุษย์โลกไปโดยการที่พระเยซูตายถูกฝังเป็นขึ้น แต่มนุษย์ต้องมารับเอาโดยความเชื่อ โอเคเช่นเดียวกันพระเยซูได้จัดการกับโรคภัยไข้เจ็บไปแล้วตอนที่พระองค์ถูกเฆี่ยน แต่ตอนนี้เนื่องจากสิ่งนี้เป็นหมายสำคัญผมสามารถเชื่อแทนพี่น้องผู้เชื่อสามารถเชื่อแทนคนอื่นได้ เพราะเนื่องจากเป็นหมายสำคัญหมายสำคัญคืออะไรสิ่งที่พระเจ้าทำผ่านผู้เชื่อต่อผู้ไม่เชื่อเพื่อมุ่งหวังว่าจะนำเขาไปสู่ความเชื่อฉะนั้นพี่น้องที่รักให้รู้ไว้ว่าโดยบาดแผลเฆี่ยนตีเราทั้งหลายได้รับการรักษาหายให้เรารับยาของเรารับสุขภาพดีของเรา โอเคพี่น้องจะรักเอามือวางไว้ในส่วนที่คุณไม่สบายหายโรค ในนามพระเยซูคริสต์จงเป็นปกติ เรากล่าวคำอธิษฐานด้วยความเชื่อว่าจงหายโรคโรคภัยไข้เจ็บทุกต้นเหตุ ทุกสาเหตุทุกปัญหาทุกที่ได้ถูกรักษาแล้วโดยพระเยซูคริสต์โดยการที่พระเยซูถูกเฆี่ยน เราสั่งโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดจงออกไป จงหายและจงเป็นปกติโรคภัยไข้เจ็บจงออกไปสุขภาพดีจงมาเราประกาศว่าในนามพระเยซูคริสต์ทุกอย่างที่จำเป็นเพื่อการหายโรคพระเยซูได้ทำแล้วเราเรียกสิ่งนี้เกิดขึ้นในนามพระเยซูคริสต์พี่น้องที่รักครับคุณหายแล้ว โอเคสำรวจทำบางอย่างที่ ปกติคุณทำไม่ได้ผมป่าวประกาศว่าตาบอดหูหนวกแม้กระทั่งคนที่เกือบตายคุณได้รับการรักษาอวัยวะของคนถูกเปลี่ยนในนามพระเยซูคริสต์เพราะว่าผมได้กล่าวคำอธิษฐานด้วยความเชื่อและตอนนี้ทูตสวรรค์กำลังทำบางอย่างบางคนทูตสวรรค์กำลังเปลี่ยนอวัยวะให้กับคุณในนามพระเยซูคริสต์พี่น้องที่รักทำบางอย่าง สำรวจในส่วนของคุณทำบางอย่างที่ปกติคุณทำไม่ได้คุณจะพบว่าคุณหายแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือดีขึ้นเริ่มต้นเขียนคำขอบคุณพระเจ้าลงไปว่าคุณเคยเป็นอะไรฟังนะครับเราไม่ได้ขอพระเจ้ารักษาเพราะพระเจ้าได้รักษาเราแล้วก่อนที่เราจะร้องทูลพระเจ้าได้ตอบพระเจ้าได้จัดเตรียมโดยพระคุณของพระเยซูคริสต์พี่น้องที่รักเช่นเดียวกัน พระฤทธิ์พูดสิ่งดีเพื่อเรา พระฤทธิ์พูดถึงอะไรพระฤทธิ์พูดถึงการที่พระเยซูคริสต์ได้จัดการกับความผิดบาปของเรา โดยการตายการถูกฝังการเป็นขึ้นฉะนั้นถ้าพี่น้องเชื่อพระเยซูคริสต์คุณรอดแล้วบาปทั้งหมดทุกชนิดของคุณได้รับการยกตราบใดก็ตามที่คุณเชื่อในพระเยซูคริสต์บาปทั้งหมดได้รับการยกฉะนั้นจงมั่นใจในความรอดจงมั่นคงในความเชื่อจงมั่นใจในสุขภาพดีด้วย พระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์พูดถึงการที่พระองค์ได้เอาความอับอายออกไปใส่เกียรติสง่าราศีใส่การครอบครองแบบกษัตริย์ในชีวิตพระฤทธิ์พูดถึงการที่พระฤทธิ์ที่ออกมาจากที่กางเขนพูดถึงการที่พระองค์ได้ปลดประจานและชนะวิญญาณชั่วเราเป็นหนึ่งเดียวกันเราปลดประจานชนะวิญญาณชั่วพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์พูดถึงการที่พระองค์ย้ายเราออกจากอำนาจของความมืดเข้ามาสู่ความสว่างคริสเตียนไม่จำเป็นต้องได้รับการบำบัดปลดปล่อยวิญญาณชั่วไม่มีสิทธิ์อยู่ในเราจงออกไปในนามพระเยซูคริสต์มันไม่สามารถแตะต้องเราได้เราป่าวประกาศว่าเรามีชัยชนะเหนือซาตานโดยพระฤทธิ์และพระคำพยานเราเหยียบมันลงมันอยู่ใต้ฝ่าเท้าเราป่าวประกาศทำลายแผนงานทั้งหมดของศัตรูเราไล่มันไปสิ่งใดก็ตามที่ขัดขวางน้ำพระทัยจงไปอยู่ที่นรกและอยู่ที่นั่นเราปลดปล่อยทูตสวรรค์จัดการลากมันเราปลดปล่อยทูตสวรรค์ในการปลดปล่อยหมายสำคัญการอัศจรรย์การทะลุทะลวงการฟื้นฟูเราป่าวประกาศถึงสิ่งดีเราป่าวประกาศว่าในนามพระเยซูคริสต์ข้าพเจ้าและครอบครัวเราจะปฏิบัติพระเจ้าเราป่าวประกาศถึงสิ่งดีและการทะลุทะลวงเราป่าวประกาศว่าประเทศไทยเป็นประเทศของพระเจ้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันผมท้าทายคุณสิบวันเข้ามาฟังถ้าภายในสิบวันสุขภาพไม่ได้ดีขึ้นการงานการเงินไม่ได้ดีขึ้นไม่ได้เข้าใจพระคัมภีร์ดีขึ้นคือไม่มีอะไรดีขึ้นเลยสักอย่างไม่ต้องฟังอีกเลยแต่ถ้าฟังแล้วดีเริ่มตั้งแต่วันนี้กดไลค์กดแชร์ให้หัวใจแชร์ต่อไปร่วมรับพระพรร่วมเป็นพระพรให้คนรู้ว่า เขาควรจะเข้ามาฟังรายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อเพราะรายการนี้อธิบายพระคัมภีร์อย่างที่ความหมายพระคัมภีร์จริงๆแล้วพระวิญญาณจะยืนยันจะมีหมายสำคัญและการอัศจรรย์ยืนยันโอเคกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทำให้รายการนี้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของคุณเอาล่ะให้เราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นสุดเสียงชาโลมพระเจ้าพรครับฮู้ฮู้ฮู้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย